สวัสดีครับ FC ของทีมงานกูยโมงทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานกูยโมงเราจะ มาดูอาชีพหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เป็นอาชีพไม่ใช่อาชีพต้องห้าม แต่ว่าให้พักไว้ก่อน เพราะว่า เป็นอาชีพตั้งแต่บรรพบุรุษครับ แต่ณเวลานี้เขาบอกว่า เวลาทำทีไรเวลาปล่อยขึ้นฟ้าทีไรมันจะไป เขาเรียกอะไร ไปรบกวนสายการบิน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกมาก นะครับ เราก็จะมาพบกับ
เราก็ลด
เจ้าฉบับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแต่ มาอยู่ค่ายใหม่ครับ เพราะว่าค่ายเก่าไปไม่รอด
ใช่ยุบไปแล้ว
นะครับ ค่ายเก่าไอ้ค่ายเก่ายุบไปแล้วครับผมวันนี้ทีมงานกูยโมงครับ
ครบเป่าแตกเลยหัวหน้า
ลาออกจากงานครับ เพราะว่าโควิดมันบังคับให้ออก เอ๊ะใช่ไหมเมียให้ออกหรือว่าออกเองหรือว่ายังไง
เขาไล่ออกครับ
โอ้ไล่ออกนะช่างสถิตครับเอาทักทายพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
หันหน้ามาหน่อยครับ กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
เขาบล็อกครับอัดเขาบล็อก อัดบังไฟเขาบล็อกครับตอนนี้
อ๋ออันนี้บังอะไร
ห้ามคอยเด้
หกหุ่นครับหกหุ่น
เดี๋ยวใจเย็นอันนี้คืออันนี้ฝ่ายและแผนกอะไรนี่ แผนกทำอะไร
นี่ เป็นหัวหน้าค่ายครับหัวหน้าค่ายที่เฮ็ดให้ลูกน้องครับนี่ตอนนี้
หัวหน้าค่าย คำสั่งใช่ไหมออเดอร์ใช่ไหม
ครับ ลูกน้อง
วันนี้ออเดอร์กี่
วันนี้สามครับวันนี้ออเดอร์สามบัง
วันนี้ 30
สามบัง
โอ้อย่าโกหกผู้ชมครับเพราะว่าผู้ชมทั่วโลกครับโอ้โหสั่ง3บั้งก็คือ3บั้งครับอย่าบอก30เดี๋ยวไม่มีปัญญาทำ อันนี้ผู้ช่วยครับนั่งข้างๆคือให้กำลังใจเฉยครับเอาไว้เช็ดเหงื่อ
ถามลูกน้องเวิร์กลูกน้องกันหลัง
ครับผมอันนี้เดี๋ยวดูบล็อกครับเดี๋ยวดูบล็อก
อันนี้ฐานอัดแท่นอัด
ไม้พยุงไม้พยุง
ฮะ
ไม้พยุงครับ
อ๋อพยุงไว้ไม่ให้ล้มตายแล้ว
แม่พยุงให้ลบ
อันนี้ฝ่ายกำลังใจครับ พี่หลอยครับ
แม่แรง20 ตันครับ แม่แรง
เฉพาะแม่แรง20 ตันครับแต่ว่า
อยู่ที่แรงดัน20 ตัน
บั้งของเราแค่6 หุ่นครับ เราก็จะมาดูเนี่ย นี่คือ <coughs> คกตำครับ เนี่ยคกกับสากครับ ของแท้ครับตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวนี่ขาดู
ใจเย็นนะฮะ เราจะให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือแผนกผสมครับ เมื่อก่อนนี่เป็นเจ้าของค่ายครับเขาไล่ออก เพราะว่าทำแล้ว ไม่ขึ้นแล้วมันไม่ผ่านเขาก็เลยไล่ออกนะ
8 วิก็มี5 วิก็ได้
<laughs>
ได้มาแล้ว5 วิ
ครับแต่ว่าใจรักครับ ใจรักก็เลยต้องมาทำครับ ก็เลยต้องปล่อยให้คนนี้เป็นมือโปรครับแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ แล้วก็อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เอา
นี่ครับ
ทักทายผู้ชมเอามันไม่ชัดครับมันไม่ชัด
สวัสดีครับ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 
มันไม่ชัด ว่ามาเลยครับ
ตอนนี้อยู่กำลังในการผสมนะครับส่วนผสมดินประสิวนะครับ
ผสมอาหารปลาหรืออะไร
ดินประสิวครับวัตถุระเบิด
โอ้นึกว่าอาหารปลา ทักทายไปเลยครับ
<laughs> ค่ายนี้ ชื่อค่ายลูกเจ้าแม่มะขามครับลูกเจ้าแม่มะขามค่ายใหม่ ค่ายใหม่
มีอะไรคุยไปเลยครับตามรายละเอียดเลยครับหันมาทางนี้ครับเพราะว่ามันมืดมันมืด
วันนี้ราคาอยู่ที่90 100นะครับ90 100วันนี้
เจ้าบ่
90 100ลากยาวนิดนึงนะครับวันนี้เมื่อวานผ่านสูง
อันของฝ่ายเจ้าบ่
ลูกค่ายนี่มือระเบิดมือระเบิดจุดชนวนมาแล้วมือจุดชนวน
อ๋ออันนี้พ่อค่ายใช่ไหมอันนี้ลูกค่าย
ลูกค่ายเขานั้นลูกค่าย
โอ้ตายแล้วหุ่นเดียวกันเลยเด้เลย
สนใจทักแชทมาเลยนะครับสนใจทักแชทมาเลยครับ
ตอนนี้เราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่ว่าเราถ่ายทำวิดีโอนะ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังผสม นะครับส่วนผสม
ตาเอาที่ตาเอา
ฝนไม่ตกใช่ไหม
ครับฝนไม่ตกข้าวจะตายหมดแล้ว
เพราะ ข่าวตายก็เลยไม่รู้ทำอะไร
ข้าวตายหมดแล้วก็เป็น เสริมครับเล็กๆน้อยๆว่าจุดขอฟ้าขอฝน ทำบังใหญ่เขาก็ไม่ให้จุดต้องทำบังเล็กๆขนาดจิ๋วครับไหน มัน ไหนที่อัดไปแล้วนะ โอ้เมื่อกี้เอาไปแล้วครับสองบัง
ไม่มีตัวสำเร็จนะก็มีแต่กำลังทำ
ยังกำลัง
เพราะออเดอร์เขาเอามาเยอะ
ดำเนินการกันอยู่นะครับ
เขาเรียกว่า
ไอโจท่านมาทำ
ทีมงานกูยโมงครับมาถ่ายทำเรื่องการทำบ้องไฟนะครับไม่ใช่บ้องไฟขนาดใหญ่นะเป็นบ้องไฟขนาดเล็ก
ครับพอได้ครับพอได้ 6 หุนครับ 6หุนขนาด 6หุนท่อ 6หุนครับ
ขนาดของคุณนะ
บัง กระสลอนครับ PVC ขนาด6หุน
ไม่มีหางให้ดู
หางก็แล้วแต่ค่ายนะครับแต่ค่ายนี้ใช้อยู่ที่80 เซน ถึง1 เมตรนะครับ ได้ทุกส่วน ตามขนาดสั้นยาว
ครับปกติค่ายบั้งไฟส่วนมากถ้าไปถ่ายทำจะมีพูดภาษาอีสานครับอันนี้พูดไทยครับเพราะว่าเขมรฮะ
พูดไทยครับเขมรพูดไทยยอมพลาด เขมรพูดไทยยอมพลาด
ปกตินี่เขตเขมรเขาไม่เคยทำบั้งไฟนะเนี่ยมันเจอเขมรทำบั้งไฟเอาสิ
เขมรแตกหน่อมาครับ วันนี้คิดว่าจะเอาเท่าไหร่ครับ หัวหน้าใหญ่5 วิหรือ8 วิ โอ้นี่อัดตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอัดนะครับ มาดูขั้นตอนตอนนี้กำลัง อัดบั้งไฟนะครับโดยที่ใช้แม่แรงอยู่ แรงดันอยู่ที่20 ตันนะครับ ฐานของเราก็มาตรฐานนะครับ
ไม้พยุง
ไม้พยุงไว้ไม่ให้มันล้ม
ครับ
โดยใช้เชือกมัดฟาง
ความอาจารย์ของคุณมงครับ
มัดไว้กับต้นมะขาม อันนี้ที่มาของค่ายครับลูกเจ้าแม่มะขามนี่ต้นมะขามครับต้นมะขามใหญ่2
มะขามจริงๆเลย
โอบนะครับ2 โอบขนาด2 โอบถ้าว่าต้นเล็กขนาดนี้เราอัดแรงมากมันจะดันต้นไม้ขึ้นมาได้ ต้องใช้ อายุต้นมะขามนี่อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 ปีได้นะครับ
ไม่งั้นจะไม่มีการอัดนะ
แต่คิดว่ายังไม่ถึง100นะครับต้นมะขามต้นนี้ เพราะว่าเกิดมาก็เห็นแล้วคนพูดเองตอนนี้ก็40 กว่าแล้วนะครับ40 จะ 50 แล้วยังกำลังหนุ่มๆอยู่นะครับ สาวไหนสนใจ ทักมาได้เลย ตอนนี้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น หัวหน้าค่ายนะครับเขาเพิ่งให้เป็น
ทักมาบอกเฟซด้วยมันจะได้ทักถูก
เฟซสีดอกจันนะครับทักมาเลยสีดอกจัน แอดมาเลยครับ แล้วจะเห็นคนรูปหล่อๆอยู่ในเฟซ
เอานี่เริ่มแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่ใส่ทีละกี่ช้อนกี่อะไรนี่
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นซัดนะครับเป็น ป้องเป็นป้องเป็นข้อ
ข้อหนึ่งประมาณ
ข้อหนึ่ง ประมาณไหนเอาซัดมา ใส่เขา นี่นะครับ
เหมือนไปกินเหล้าเลยเว้ย
นะครับเหมือนเป๊ก นะครับเหมือนเป๊ก นี่ เอาหัวมันก่อนไหม เอาใส่ไปแล้ว
เชื่อยหายก็อย่าง
ตวงนะครับเสมอหน้าเสมอหลังนะครับนี่คือการตวง เสมอหน้าเสมอหลังแล้วก็ใส่เข้าไปอัดอยู่ที่แรงดัน
ใส่กี่สัตว์
ก็จนสุดนะครับ จนสุดข้อเลย
ใส่ให้เต็มแล้วอัดใส่ให้เต็มแล้วอัดใช่ไหม
ความยาวอยู่ที่ประมาณ22
สาวมาเลย
นิ้ว เนาะ
ไปโรงเรียนเขา
เห็น
เต้นสั่งกันมา
22 เซนบ่
เอา
22 ถึง 23 แล้วแต่บ้าง
วงเสาผู้ใดจุดวะ วงเสาผู้ใดจุด เฮ้มาจากตลาดเห็น
ครับอยู่ที่ 22 ถึง
บอก
23 เซน
ถ้ามีละ
ขึ้นสูงสุดก็100นิดๆนะครับบางบ้างได้100นิดๆบางบ้างก็5 วิ 8 วิก็มี
ร้อยนิดๆคือ6 หุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกว่า บังซ้ำขาทบ
ครับแต่ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่80 90 100ประมาณนี้ บางไหนแจ็คพอตก็5 วิ อย่าย่ำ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  อย่าย่ำอย่าย่ำ เอามาดูขั้นตอนอัดนะครับมาดู อันนี้ทั้งมืออัดทั้งมือน้ำมรณะครับเวลามรณะก็ไอ้นี่แหละพาเรามรณะ ไอ้คนนี้
เอาน้ำเบียร์ล้างไง
<laughs>
เอาน้ำเบียร์ล้างบังไฟ อันนี้มือวางเพลิง
อันนี้คนมือวางครับมือจุดเวลาจุดต้องเขาเป็นคนช็อต ต้องเขาอย่างเดียว ครับคนอื่นช็อตไม่ได้ นี่คือการอัดนะครับ
เดี๋ยวต้องดูขั้นตอน เสร็จแล้วก็ดูมัดหางนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปตอนนี้เดี๋ยวให้อัดให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการมัดหางอันนี้ช่างกิโลครับอันนี้ เขาสั่งขายใช่ไหม
ถ้าสนใจก็ขายได้ครับขายมาซื้อได้ ขีดหนึ่งก็ไม่แพงครับ20 บาท
น่าซื้อครับ
ขีดละ20 บาท
เผาถ่านให้เรียบร้อย
ก็เรียบร้อยไป
แถมเกลือให้พร้อมนะ
อัดได้เลย
แถมเกลือให้พร้อมเลยนะครับ
อันนี้คือกำลังส่วนผสมครับ
ให้เกลือใช่ไหม เกลือ
เฮ้ยขี้เกียจดี
อันนี้ลูกน้องครับลูกน้อง นี่เป็นลูกน้อง
<laughs> นึกว่าช่างกิโลแต่แถมเกลือ
แต่ก่อนอยู่ค่ายใหญ่ค่ายบังไฟแสนบังไฟล้านเดี๋ยวนี้เขาไล่มา เพราะเขาไม่ให้จุด เลยมาทำ6 ขุน นะครับจากท่อ8ท่อ9ท่อ10บังไฟคือตอนนี้เหลือลดเหลือ6 ขุน
เมื่อกี้ ไหนคนตำ ขี้เกียจมากินไปแล้ว
ไปแล้วนะครับมือตำ
มือตำนี่เป็นสาวเลยครับ ต้องใช้สาวโสดครับ
มาทำไฟแสนไฟล้านไม่ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวเราต่อไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอดูตอนสำเร็จ อัดเรียบร้อยสำเร็จแล้วก็มามัดหางนะครับ
ครับอีกสักครู่
อีกรอแป๊บหนึ่งนะครับผม
บังหนึ่งเราใช้เวลาประมาณ 30
สวัสดีครับทีมงานกูยโมงครับ มาต่อภาค2นะครับผม เพราะว่ามือแรกมาถ่ายทำ มาพอแต่ตอนอัดครับตอนนี้มาเบิ้งหลุมครับ มาเบิ้งเสียโอมนี่เสียโอมหลุมยังนี่
หลุมฝังทานครับ
โอ้
เผา
เผาที่เนาะ อ้าวเขาเรียกว่า วิถีแบบบ้านๆครับเพราะว่า
หลุมฝังทานครับ
เขาตายหมดครับโบมีหยังเฮ็ดครับต้องเฮ็ดบังไฟขาย ตรงนี้เป็นช่วงตำทานครับ ตำทาน โอ้พอฤาษีออกเหล็กมาแล้วครับ พอฤาษีมาแล้วครับ
พอฤาษีเสียเงินมื้อนี่ตีไก่เสีย มื้อนี้มาหาบั้งไฟต่ออีก
เอา พอฤาษีตีไก่ ตายเขาหาแต่พอฤาษีเฮ็ดอย่างอื่น
เสียเงิน มื้อนี้มาหาบั้งไฟต่ออีก
เสียใจบ่
การพนันเราเอาทุกอย่าง
ฤาษีนี่นะบ่ต้องอยู่ป่ามันวะ
เราอยู่ป่าอยู่
อยู่ป่าฤาษีบ้านครับ
มาตำอะ ในพ้นตำเนี่ย ตำเกียร์นี่วะ
ตาม
พอฤาษีเสียไกลครับ โอ้ยเงียบแห้ง
กำลังว่าจะได้มวยแม่งเอ้ยยืนกัน ตำเขาจะให้ ลง YouTube
โอ้โหนี่แหละเขาเอิ้นว่า
เป็นจังหวะแบบเป็นจังหวะ
กระโดดตำแบบบ่ยั่งครับ
เอามุนเนาะ
ปกตินี่บังไฟก็มีแต่เสี้ยนยั่งกับเสี้ยนถอย ตอนนี้ตำแบบไม่ยั้งครับ ดูหน้าคนตำครับโอ้โหพอฤาษี
มันมุนเนาะ เป็นไงทีเด็ดห้องกากเลยไหม
แต่มันบอก แต่มันผ่านนัดสองกูได้เป็น พัน 2,000ดีนั่น แต่มาอยู่
ว่าจังไดล่ะว่าจังเอาอยู่
โอ้มาทางเลยเลยครับว่าสันผมบอกเขาตีล่ะ นี่ให้พี่เปรมให้พี่เปรม อุ้ย
เอง
เรียกจ้า เบื่อเทพเลยเว้ยโอ้ย ก็ย้อนเทพแล้วเทพบ่กินเหล้ามันเป็นสีแหละเทพกินแต่น้ำเหลือง ในช่วงนี้คือช่วงกำลังมัดหางครับ กำลังผูกหางครับมัดหาง
โอ้ยเจ้
เทพไปยังเขาบ่ใส่ลวด
เปลือง
ฮะ
มันรถ บางมันน้อยมันบ่ต้อง
จากแล้วเอาใส่ลวดหน่อยบ่ได้
ได้อยู่
หรือว่ามันหนักลงไง
ปวดเลยปวดเลย
มึงชัดๆครับนี่คือ
ต่อช็อต
ต่อช็อตบ่
อุ้ยหางสวยว่ะเดี๋ยว จอดเก้าแล้ว
เออทางนั้นมันเป็นหยังดอก
จบกันหนึ่ง
งัดทองงัดทองงัดทองงัด
คันขายบังไทย
อร่อย
ฮะ
อร่อย
บังละ100โอ้ พ่อเล่นอยู่ครับ เคยขึ้นสูงสุดจากวิ
150 160 ถึง180
โดยประมาณ
ครับ
บ่มีสุ
บ่มีสุบ่มีแตก
บ่มีสุมีแต่แตก
มีแต่แตก <laughs> บ่มีสุรับประกันแตกครับ
เอา
แ
ตั้งเก็บตุ๊กตาให้น้องหน่อยเร็ว
ค่เจอไม้พยุงอัดนี่ก็หนาวแล้ว ไม้พยุงครับพยุงบ่ให้ล่ม
ครับ
คันไม้พยุงนี่อัดบ่ขึ้นบ่เป็นหยังครับสิซ้อไม้งาขามงามขาโอ้งาขามเนี่ยแหละ กำลังใจครับ
สนใจอยากซื้อไปเล่นนะครับฝนแรงตอนแรงก็ไปเล่นกัน จุดลายดาบพญาแถน สนใจมาเลยบางละร้อยบางละร้อย ราคารับประกันหน่อยครับ
ฮะ
รอได้เหรอครับ รับประกันบาง
ได้ ขอบังที่เรียบร้อยครับตอนนี้ เตรียมตัวจุดมาแรงครับ
ไอ้ที่ลืมใหม่คือเป็นอย่าง
อันนี้คือพันหาง
นี่เนี่ย
กันหางกันหางอันนี้กันบ้าง
ครับ สองบัง
สองบังครับ
หายมือสิ
คาดว่าผ่านเท่าไหร่
ราคา7-80ครับมื้อนี้
<laughs> โอ้ยมาสันบอกว่า108เดี๋ยวรอชมครับผม4 โมงแรง